ในโลกวันนี้ที่ธุรกรรมทางการเงินทำได้อย่างง่ายดาย
และ Fintech คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จนี้นั่นเอง
Fintech คืออะไรและเบื้องหลังของสิ่งนั้นคืออะไร
วันนี้ EconVibe จะเล่าให้ฟังครับ วันนี้อยู่กับผมแมนฟิลครับ
ผมไทเกอร์ครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ EconVibe Podcast อีกครั้งนั่นเองครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องของสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราใช้เงินกันอยู่ทุกวันนี้ครับให้มันง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับ
ครับและสิ่งนั้นก็คือ Fintech นั่นเองฮะไทเกอร์
ครับ
ระบบการเงินที่ผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีเพื่อทำให้การทำธุรกรรมทางเงินในวันนี้ง่ายกว่าที่เคยเป็นอยู่นั่นเองครับ
ครับผมโดยในวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จัก Fintech มากขึ้นครับและรับรู้ถึงบริบท Fintech ในประเทศไทยเราด้วยมาเริ่มกันเลยครับ
เอาจริงๆแม้ว่าเราจะได้เกริ่นมาบ้างแล้วนะครับแต่เราจะขอพาทุกคนมารู้จักกับคำว่า Fintech กันอย่างจริงๆจังๆกันดีกว่าว่ามันคืออะไรกันแน่ครับ
ครับผมซึ่ง Fintech เนี่ยย่อมาจากคำว่า Financial Technology ครับซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเทคโนโลยีทางการเงินซึ่งตรงตัวเลยครับว่ามันเป็นการนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการทำธุรกรรมทางการเงินให้มันง่ายขึ้นครับสะดวกขึ้นและก็สบายขึ้นนั่นเองครับ
ครับโดยถ้าเราลองมองย้อนหลังกลับไปในการเงินยุคเก่าที่ยังไม่มี Fintech นะครับเวลาเราจะซื้อของทีอะไรทีก็ต้องพกเงินสดหรือให้ดีหน่อยอาจจะมีบัตรเครดิตเดบิตที่ก็ใช้จ่ายได้สะดวกขึ้นเหมือนอย่างที่เราเคยคุยไปใน EP ก่อนๆแต่ว่าร้านที่รับเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีอยู่ทั่วไปครับเวลาเรากินข้าวแกงข้างทางทั่วไปป้าก็ไม่ใช่ว่าจะมีเครื่อง EDC มานั่งรับบัตรผ่านเราให้เราจ่ายอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วไหนจะจ่ายเรื่องของการโอนเรื่องของการถอนเงินหรือว่าเรื่องการทำธุรกรรมอื่นๆด้วยครับที่ก็ยังจำเป็นนะครับต้องไปหาทำที่ธนาคารซึ่งก็ขั้นต่ำก็คือทำผ่านตู้ ATM นั่นเองครับซึ่งก็ยุ่งยากต่อการที่จะทำธุรกรรมในที่ที่จำกัดเอาไว้อยู่ดีครับ
แต่พอตัดภาพในยุคปัจจุบันนะครับที่เรามี Fintech นะฮะมาอำนวยความสะดวกชีวิตเราเนี่ยครับภาพแบบง่ายที่สุดที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะครับก็คือพร้อมเพย์นั่นเองครับการสแกนจ่ายที่ป้าร้านข้าวไม่เคยจะดูสลิปเราแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับนี่ก็คือ Fintech เหมือนกันนะครับที่ทำให้เราจ่ายตังโอนเงินให้กันแบบง่ายมากผ่านมือถือและ QR code ได้เลยนั่นเอง
หรืออิงจากตอนก่อนๆครับที่เราคุยกันเรื่องของระบบ Buy Now Pay Later นี่ก็เป็น Fintech เช่นกันครับที่ทางบริษัทเนี่ยก็เอาข้อมูลการใช้จ่ายมาคำนวณวิเคราะห์การใช้จ่ายเพื่อให้สินเชื่อปริมาณน้อยๆกับคนทั่วๆไปนี่แหละฮะ
ครับแต่ถ้าเรามาลองมองภาพรวมของ Fintech ในประเทศไทยเนี่ยเอาจริงๆถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเติบโตในด้านนี้เป็นอันดับ2ของอาเซียนและมีผลต่อ GDP ประเทศเราถึงกว่า 6% เลยทีเดียวนั่นเองครับ
อุตสาหกรรม Fintech ในบ้านเราเนี่ยก็มีบริษัทที่ทำงานอยู่ด้านนี้เกือบ 200 บริษัทโดยเพิ่มจากปี 2020 เกือบเท่าตัวเลยฟิลแต่จะว่าไปครับทำไม Fintech เนี่ยถึงได้ดูทำงานได้ดีในบ้านเราขนาดนี้ล่ะครับ
ครับแน่นอนครับว่าการที่เทคโนโลยีเนี่ยเราจะเดินหน้าไปในระดับประเทศที่คนใช้อย่างแพร่หลายได้นะครับเราก็ต้องจำเป็นนะครับให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตให้ได้มีสมาร์ทโฟนถือเองแล้วก็สามารถเข้าถึงตัวเทคโนโลยีเหล่านั้นได้ซึ่งก็น่าจะเห็นนะครับว่าบ้านเราเนี่ยอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะครอบคลุมไปจำนวนมากเกือบทั่วประเทศแล้วโทรศัพท์มือถือก็มีครอบครองในมือกันเกือบทุกคนในประเทศคนก็เลยสามารถใช้ฟินเทคกันได้อย่างกว้างขวางแล้วก็ทั่วถึงนั่นเองฮะ
ครับแต่ถ้า ระบบมันยากมันไม่ดีคนก็ไม่ใช้กันครับแต่จะต้องขอบคุณครับพร้อมเพย์เนี่ยที่เป็นระบบพื้นฐานที่เขาทำดีอยู่แล้วฮะใช้ง่ายด้วยแล้วก็แถมยังสะดวกด้วยจนในปี 2023 ที่ผ่านมาครับคนเนี่ยลงทะเบียนพร้อมเพย์รวมถึง 63 ล้านคนเลย
ครับในจะภาคเอกชนอื่นๆนะครับที่ทำระบบ mobile banking และก็กระเป๋าตังออนไลน์นะครับผ่านแอปต่างๆซึ่งไม่ว่าจะเป็น K Plus เอ่ย SCB Easy หรือรวมถึง True Money Wallet ที่คนก็ใช้งานกันอย่างเยอะมากเช่นเดียวกันครับ
ครับผมและนอกเหนือจากการใช้จ่ายอย่างสบายแล้วเนี่ยก็ยังมีฟินเทคที่ดูแลเราในด้านของความปลอดภัยทางด้านการเงินบริหารสินทรัพย์ความมั่งคั่งและก็สินเชื่อดิจิทัลครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็กำลังจะก่อร่างสร้างตัวนั่นเองในระบบของนิเวศทางการเงินครับเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดด้วยพลังแห่งเทคโนโลยีนั่นเอง
ครับอีกหนึ่งตัวอย่างในของ FinTech นะครับในประเทศไทยที่น่าสนใจกับการพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือ Grab นั่นเองครับ
ครับผมซึ่งเชื่อได้ว่าครับหลายคนที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเคยใช้บริการของ Grab แน่นอนฮะไม่ว่าจะเป็นการเรียกไรเดอร์หรือว่าส่งข้าวครับผม
โดยตัวของ FinTech เนี่ยที่อยู่ภายใน Grab ของเราเนี่ยที่ทุกคนน่าจะคุ้นมากก็คือ Grab Pay เนาะ
ครับ
ที่เป็นกระเป๋าเงินออนไลน์สำหรับใช้จ่ายภายในแอปซึ่งก็ทำให้การใช้บริการในแอปของเราเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นไปอีกในการใช้จ่ายครับไทเกอร์
ใช่ครับรวมถึงระบบ Buy Now Pay Later เนี่ยก็ตามมาในแอปของ Grab ด้วยครับผมแต่ในสิ่งที่น่าสนใจครับคือเรื่องของ Grab Finance ที่มีระบบของสินเชื่อมอบให้กับพี่ๆไรเดอร์แล้วก็เจ้าของร้านต่างๆด้วยฮะ
ครับโดยข้อดีนะครับก็จะเหมือนกับที่เราเคยคุยกันมาในเทป Buy Now Pay Later เนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยการให้สินเชื่อเนี่ยคือ
ครับ
Grab เขาไม่ได้ขอรับประกันอะไรเราจากเลยครับเขาขอแค่ดูแค่ข้อมูลเรื่องความถี่การที่เราขับรถรายได้ที่เราทำได้ต่อวันรายเดือนอะไรประมาณนี้
ครับครับ อืม
ถ้าเป็นธนาคารเนี่ยมีข้อมูลแค่นี้เขาอาจจะไม่ได้ปล่อยให้กู้แต่ Grab เนี่ยเขาให้กู้ครับ
ครับผมซึ่งจัดได้ว่านะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนขับรถหรือว่าเจ้าของร้านอาหารด้วยฮะได้มีความคล่องตัวทางด้านการเงินมากขึ้นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มที่ขึ้นลดความกังวลลงครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนแรงงานในประเทศและก็ผู้ประกอบการขนาดเล็กได้อย่างด้วยครับ
ครับแต่แน่นอนครับว่าข้อดีของ FinTech เนี่ยที่ดูจะสวยหรูมากๆขนาดนี้และก็ยังไม่มีข้อเสียเลย
ครับ อืม
มันก็ดูเป็นไปไม่ได้ครับถ้ามันจะไม่มีข้อเสียเลยมันก็ดูไม่ใช่สิ่งในโลกความเป็นจริงไปซะหน่อย
ใช่ครับ ซึ่งแอนฟิลครับประเด็นแรกนะครับที่น่าพูดถึงเลยครับก็คือเรื่องของกฎหมายครับซึ่งข้อกฎหมายนะครับยังค่อนข้างจะคลุมเครืออยู่ณตอนนี้ครับแล้วก็ยังไม่ได้เป็นก้อนเดียวกันสักทีทำให้อาจจะเกิดช่องโหว่หรือว่าข้อกำหนดที่ทับซ้อนกันครับแล้วก็เกิดความสับสนด้วย
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ และอีกสองสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของภัยคุกคามทางไซเบอร์และก็เรื่องของความรู้ในเชิงดิจิตอลนั่นเองครับที่มันอาจจะยังไม่ได้กว้างขวางมากพอต่อเราทุกคนนะครับเพราะว่าถ้าเอาตามตรงเนี่ยภัยคุกคามทางไซเบอร์เนี่ยมันเป็นภัยที่สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ยากไม่ง่ายต่อเราจนเกินไปและในเมื่อเรานะครับที่อาจจะยังไม่ได้มีความรู้เรื่องดิจิตอลมากพอหรือว่ารู้ไม่เท่าทันมันบางทีเนี่ยเราอาจจะตกหลุมพรางทางเทคโนโลยีทางการเงินนี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ
โดยสรุปวันนี้นะครับแม้ว่า FinTech เนี่ยจะยังมีจุดด่างพร้อยที่ทำให้ไม่ได้ดีมากไปถึง
อือฮึ
100% ครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับมันสามารถเป็นตัวผลักดันเศรษฐกิจที่ดีให้เราอย่างที่ได้เห็นในทุกวันนี้นั่นเองครับ
อือฮึ ครับและนี่ก็คือ EconVibe ของเราใน episode นี้นั่นเองครับก็จะเห็นเนาะว่าจริงๆเนี่ยโอ้โหฟินเทคทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากเอาจริงๆนอกจากมันให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเศรษฐกิจก็ดีตามไปด้วยนั่นเองครับ
อืม ใช่ครับ
และแน่นอนครับหากคุณสนใจเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามพวกเรา EconVibe Podcast ได้บน Spotify แล้วก็ YouTube นะครับเรามี episode ใหม่ on ทุกๆวันศุกร์ 5 โมงเย็นนั่นเองและถ้าอยากติดตามพวกเราเพิ่มเติมนะครับก็ติดตามได้บน Instagram ของ ECF จุฬาชมรมของพวกเรานั่นเองครับเพื่อติดตามเนื้อหาอื่นๆจากชมรมพวกเราแล้วก็อยากให้เราคุยเรื่องประเด็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้เช่นเคยนะครับก็จบไปสำหรับ episode นี้เนาะเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ